นี่เลยค่ะ ซื้อกระเป๋า Hermes นะคะ จะต้องทำยอดเท่าไหร่ค่ะ ก็จะมี สอง แบบด้วยกันนะคะทุกคนนะ ก็จะมีทำยอด หนึ่ง ต่อ หนึ่ง กับ ศูนย์จุดห้า นะคะ ถ้าเราอยากได้กระเป๋าเคลลี่นะคะ ที่อยู่ที่แบบว่าราคา สามแสน ถึง สี่แสน บาทอะไรแบบนี้นะคะทุกคน เราก็จะต้องมีการทำยอดซื้อเท่ากับราคากระเป๋านะคะ ถึงจะได้กระเป๋าเคลลี่มาค่ะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ ถ้าเราจะซื้อของ ศูนย์จุดห้า เท่านะคะ เราก็จะต้องมีการต่อรองกับ เอส เอ นะคะ อย่างเช่นว่าเราจะซื้อกระเป๋านะคะ ในราคา สี่แสน บาท ก็จะต้องมีการซื้อของอย่างอื่นนะคะ ให้ได้ สองแสน บาทค่ะ แล้วเราจะต้องทำยอดเท่าตัวหรือว่า ศูนย์จุดห้า เท่ากันล่ะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ Hermes ของแต่ละสาขาแล้วก็แต่ละประเทศกันค่ะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของ เอส เอ แต่ละท่านด้วยนะคะ ถ้าเราพูดคุยกันถูกคอทุกอย่างก็จะง่ายขึ้นค่ะ โดยเฉพาะช่วงหลังนะคะ ที่มีคนจ้างทำยอด Hermes นะคะ เพื่อซื้อกระเป๋าไปขายต่อค่ะทำให้ Hermes นะคะ ก็จะมีการพิมพ์ในใบเสร็จค่ะ ว่าเรานะคะซื้อกระเป๋าไปใช้จริงนะคะ ไม่ได้ไปขายต่อค่ะ